و این بار هم.
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คนชนข่าวกับโมไนยเย็นบุตรนะครับ คุณผู้ชมครับถ้าไปอ่านข้อความล่าสุดของผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียน่าจะทำให้หลายคนสบายใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่าสงคราม สิบสอง วันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านระลอกล่าสุดได้ยุติลงแล้วครับผมขอพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะครับว่าทำไมทรัมป์ก็ใช้คำว่าสงคราม สิบสอง วันเนื่องจากการสู้รบระลอกนี้เปิดฉากมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน หกแปด ที่ทางอิสราเอลได้เริ่มต้นโจมตีใส่อิหร่านก่อนโดยให้เหตุผลเกี่ยวกับความคืบหน้าในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของทางอิหร่านแล้วจากนั้นอิหร่านก็มีการโจมตีตอบโต้กลับไปใส่อิสราเอลแล้วทั้งสองประเทศส่งขีปนาวุธส่งโดรนโจมตีกันไปโจมตีกันมาจนวันเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ได้ครับเมื่อ ยี่สิบ มิถุนายน หกแปด จากนั้นโดนัลด์ทรัมป์มีการโพสต์บอกว่าเขาขอเวลาพิจารณาสองสัปดาห์ว่าจะร่วมโจมตีอิหร่านด้วยหรือไม่แต่ปรากฏทรัมป์ไม่ได้รอนานขนาดนั้นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกแปด สหรัฐอเมริกาได้มีการจัดส่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่มีชื่อว่า บี ทู นะครับแล้วก็มีการใช้ระเบิดเจาะบังเกอร์ที่เรียกกันว่า bunker buster จำนวน สิบสี่ ลูกด้วยกันคุณผู้ชมจำตัวเลขนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะตัวเลขนี้มีความสำคัญและมีนัยยะครับแล้วทรัมป์ก็มีการประกาศนะครับว่าระเบิดที่สามารถเจาะลงไปในบังเกอร์ได้ทั้ง สิบสี่ ลูกนี้ได้ทำการถล่มที่ตั้งทางนิวเคลียร์ของอิหร่านทั้งหมด สาม เมืองนั่นก็คือฟอร์โด อิสฟาฮาน แล้วก็ทางด้านของนาธานนะครับแล้วจากนั้นโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการพูดถึงความสำเร็จจากภารกิจที่เกิดขึ้น แต่หลายฝ่ายเป็นกังวลเพราะว่าตอนนั้นทางรัฐสภาของอิหร่านมีมติเห็นชอบให้ปิดช่องแคบฮอร์มุซแต่ว่าโดยขั้นตอนแล้วยังไม่จบนะครับต้องผ่านสภาความมั่นคงแห่งชาติต้องผ่านผู้นำสูงสุดของอิหร่านก่อนแล้วหลังจากนั้นครับค่ำคืนที่ผ่านมาคือค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด อิหร่านได้มีการตอบโต้สหรัฐอเมริกากลับนะครับด้วยการโจมตีฐานทัพของสหรัฐซึ่งอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นทางตอนใต้ของอิรักแต่ว่าจุดสำคัญที่สุดก็คือที่กาตาร์นี่แหละครับเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็มีชาวกรุงโดฮาแล้วก็อีกหลายเมืองของกาตาร์สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นั่นก็คือมีขีปนาวุธจากอิหร่านพุ่งเข้ามาเสร็จแล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศของกาตาร์สามารถสกัดเอาไว้ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวดีตามมาในเวลาไล่เลี่ยกันเลยครับจากตอนแรกหลายฝ่ายเป็นกังวลอย่างมากว่าตอนนี้สงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านได้ลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาคหรือไม่เพราะถึงขนาดก่อนหน้านี้กาตาร์แล้วก็อีกหลายประเทศซึ่งอยู่ในแถบของอ่าวเปอร์เซียได้มีการปิดน่านฟ้านะครับแต่จากนั้นไม่นานโดนัลด์ทรัมป์มีการโพสต์บอกเอาไว้ว่าทางด้านของอิหร่านโจมตีใส่กาตาร์ก็จริงซึ่งจุดที่ทางอิหร่านเล็งเป้าหมายที่กาตาร์จะเป็นเหมือนกับสนามบินฐานทัพอากาศอัลอูเดตของสหรัฐอเมริกาซึ่งอยู่ในกาตาร์แต่ว่าทรัมป์เขาบอกว่าความเสียหายนั้นน้อยมากๆและไม่ได้มีพลเมืองของสหรัฐอเมริกาเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บแต่อย่างใดแล้วขีปนาวุธที่ทางอิหร่านโจมตีใส่กาตาร์นั้นมีจำนวนทั้งหมด สิบสี่ ลูกนะครับซึ่งเท่ากันพอดีเป๊ะเลยครับกับระเบิดที่ทางสหรัฐอเมริกาไปหย่อนโจมตีใส่อิหร่านก็เป็นการตอบโต้แบบเป็นสัดเป็นส่วนกันด้วยหลายฝ่ายก็เชื่อว่าน่าจะทำให้การสู้รบนั้นไม่ได้ลุกลามบานปลายออกไปจนกระทั่งสุดท้ายเลยครับโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับข่าวดีของการเตรียมยุติการสู้รบระลอกนี้โดยทรัมป์เขามีการโพสต์ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตามเวลาของไทยนะครับโดยทรัมป์เขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยตอนนี้คู่ขัดแย้งนั่นก็คือทั้งอิสราเอลและอิหร่านเห็นพ้องต้องกันในการจะหยุดยิงแล้วก็ถือเป็นการยุติสงคราม สิบสอง วันซึ่งวันเวลาที่ทรัมป์เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยทรัมป์เขาบอกว่ายังมีเวลาเหลือเล็กน้อยครับที่ทั้งสองฝ่ายจะทำภารกิจหรือปฏิบัติการที่เดินหน้ามาอยู่เนี่ยให้เสร็จสิ้นนั่นก็คือเป็นการโจมตีตอบโต้กันไปมาเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนั่นเองครับแล้วทรัมป์ก็บอกว่าคือช่วงเวลาที่จะเริ่มต้นในการหยุดยิงเนี่ยถ้าเป็นเวลาของสหรัฐจะตรงกับช่วงเที่ยงคืนของเขาซึ่งก็จะตรงกับประมาณตีสี่ตามเวลาสากลตามเวลาของกรุงเตหะรานแล้วก็จะตรงกับ สิบเอ็ดโมงเช้าตามเวลาของไทยในช่วงที่ผ่านมา นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ถือว่าเข้าสู่ช่วงระยะเวลาการหยุดยิงอย่างเป็นทางการตามที่ทรัมป์เขามีการประกาศเอาไว้แล้วสิ่งสำคัญก็คือทรัมป์เขามีการขนานนามการสู้รบระลอกนี้ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเอาไว้ว่าเป็นสงคราม สิบสอง วันนะครับคือนับจากวันที่ สิบสาม มิถุนายน หกแปด จนมาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกแปด ถือว่าได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการแล้วครับแต่ปัญหาก็คือหลังจากทรัมป์เขาโพสต์เรื่องนี้เสร็จมาปุ๊บหลายฝ่ายรีบมีการเช็คข่าวทันทีครับว่าคู่ขัดแย้งโดยตรงทั้งอิสราเอลและอิหร่านตกลงเขาสามารถหยุดยิงกันได้จริงหรือไม่ซึ่งตอนแรกเนี่ยข่าวค่อนข้างสับสนนะครับโดยทางรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านครับอับบาส อาราชีเขาบอกเอาไว้ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้มีข้อตกลงใดๆเกี่ยวกับการหยุดยิงหรือการยุติปฏิบัติการทางการทหารแต่อย่างใดแล้วก็จะมีการสู้รบหรือว่าการยิงจนถึงนาทีสุดท้ายจนกว่าจะถึงตอนตีสี่ของกรุงเตหะรานของอิหร่านแล้วอิหร่านจะหยุดโจมตีก็ต่อเมื่ออิสราเอลหยุดโจมตีด้วยนั่นเองครับแต่ล่าสุดนี้มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวของอิหร่านนะครับว่าอิหร่านได้ทำการหยุดตอบโต้หยุดโจมตีแล้วหลังจากอิสราเอลเองก็ได้หยุดโจมตีอิหร่านเช่นเดียวกันและล่าสุดนี้ครับทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์มีการโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียอีกครั้งหนึ่งโดยทรัมป์ระบุเอาไว้ว่าขณะนี้ข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการแล้วกรุณาอย่าละเมิดข้อตกลงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หลายภาคส่วนมองว่าการสู้รบน่าจะยุติลงแล้วแต่ถามต่อไปนะครับแล้วผลที่ตามมาเป็นอย่างไรความจริงถ้าเราไปเกาะติดความเคลื่อนไหวของราคาสินค้าโภคภัณฑ์เหมือนว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์จะส่งสัญญาณมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าสุดท้ายการสู้รบน่าจะจบลงได้ในเวลาอันรวดเร็วถามว่าดูจากอะไรดูจากราคาน้ำมันดิบตลาดโลกคุณผู้ชมครับยังจำกันได้ไหมครับช่วงเช้าของ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด หลังจากสหรัฐได้ไปทิ้งระเบิดใส่ทางอิหร่านแล้วอิหร่านก็ประกาศว่าเตรียมจะมีการปิดช่องแคบฮอร์มุซตอนนั้นราคาน้ำมันดิบตลาดโลกเวสเท็กซัสพุ่งกระฉูดเลยครับจนมาแตะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เหรียญต่อบาร์เรลแต่จากนั้นปรากฏว่าค่อยๆย่อตัวลงมาไม่สามารถยืนอยู่เหนือระดับ เจ็ดสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลได้นะครับแล้วก็ย่อลงมาอย่างชัดเจนแม้กระทั่งตอนที่ทางอิหร่านโจมตีใส่ฐานทัพอากาศของสหรัฐในกาตาร์ราคาน้ำมันตลาดโลกพุ่งมาเล็กน้อยก่อนจะย่อตัวลงอย่างชัดเจนเมื่อทรัมป์เขาประกาศว่าสองประเทศคู่ขัดแย้งสามารถตกลงหยุดยิงกันได้แล้วก็ล่วงลงมาทดสอบ หกสิบสี่ เหรียญก่อนจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยจากความไม่แน่ใจว่าตกลงหยุดยิงกันได้จริงหรือไม่ตอนนี้มาอยู่แถวๆหกสิบหกเหรียญต่อบาร์เรล เช่นเดียวกับราคาทองคำตลาดโลกหรือว่า Gold Spot ครับภาพจะคล้ายคลึงกันมากตกใจจากข่าวตอนแรกสหรัฐทิ้งระเบิดใส่อิหร่านจากนั้นอิหร่านเตรียมปิดช่องแคบฮอร์มุซราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด พุ่งขึ้นไปแตะอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญแล้วก็ย่อตัวลงมาเมื่อทรัมป์เขามีการโพสต์ข้อความความคืบหน้าในการเจรจาเพื่อจะหยุดยิงลงมาทดสอบ สามพันสามร้อยสามสิบ ก่อนจะฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับเพราะมีความคาดหวังเมื่อราคาน้ำมันตลาดโลกย่อตัวลงเงินเฟ้อปรับลดลงก็มีโอกาสครับที่ธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟดจะเดินหน้าในการปรับลดดอกเบี้ยได้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็เลยอ่อนค่าลงและส่งผลให้ราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot สามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างจากระดับ สามพันสามร้อยสามสิบ เหรียญแต่ว่าถ้าไปดูราคาทองคำของไทยเจอทั้งทองโลกที่ย่อตัวลงมาด้วยเจอทั้งเงินบาทที่สวนทางแข็งค่าขึ้นมาด้วยทองคำของไทยก็เลยมีบางช่วงตอนนี้หลุดระดับ ห้าหมื่นสองพัน บาทลงมาสำหรับราคาทองคำแท่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการคนชนข่าวนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ